โอเคครับ ก็จะเป็นคลิปที่มาแจงเรื่องที่ทำของตัวนี้นะ ไอ Zotac Gaming 2070 ป่ะ 2070 หรือเปล่า แม้ตัวที่ล้าง backplate ด้านหลังนะครับ ซึ่งผมก็ล้างแล้วทำเรียบร้อยมาแล้ว ก็เหลือแค่ว่าเอามา test นะครับ คือ test benchmark ทุกอย่างเนี่ยนะอันนี้ Zotac test benchmark ทุกอย่างเนี่ยคือมันผ่าน นะครับมันผ่านหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะ ค่าแรมค่าอะไรทุกอย่าง CPU อะไรทุกอย่าง แต่มันมีการผิดปกติ แต่ซึ่งผมก็ยังไม่ได้หาคำตอบนะว่ามันผิดปกติในด้านใด แต่ คือผมได้ลองเอามา เล่นเกมเกมหนึ่งที่ทุกคน ก็รู้ว่าเกมอะไร เดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูว่าการเล่นเกมเนี่ยสำหรับการ์ดตัวนี้มันผิดปกติเลยนะครับ ถึงแม้แต่ว่า 1 คือ burn mark ได้ 2 คือแรมมาครบนะครับ คือทุกอย่างมาโอเคหมดเลย driver ลงได้ไม่ติดเหลืองเหลืออะไรสักอย่าง หรืออะไรก็ตามเนี่ยที่ตาม step ที่ทำเนี่ยคือมันมาครบหมด ไม่ว่าจะค่าไฟค่าอะไรทุกอย่าง มาครบหมดเลยนะครับ ในการเห็น PCI Express ก็เห็นว่ามาครบหมดเลยนะครับ แต่คราวนี้ ผมได้ทำการ test เล่นเกมแล้วมันมีการผิดปกติ เดี๋ยวผิดปกติแบบไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ อันนี้ก็มาอยู่หน้าตรงนี้แล้วนะฮะหน้าตรงนี้แล้วซึ่งก็รู้อยู่นะฮะว่าเป็น เกมอะไรนะครับ ก็ ไม่ออกชื่อแล้วกันนะครับ ให้ไปดูพร้อมกัน อันนั้นเดี๋ยวเราไปลองเข้าดู เราไป ลอง test แล้วมันเกิดปัญหา นะครับ ก็อาจจะ ให้ช่วยดูหน่อย <laughs> ต้องบอกเลยว่าให้ท่านผู้ชมที่ใช้การ์ดจอเนี่ยช่วยดูหน่อยว่าไอ้ปัญหาที่เกิดเนี่ย เกิดจากอะไร นะครับ ได้ช่วยกันแชร์นิดนึง ซึ่งผมก็ตามหาปัญหานี้มานาน นะครับ แต่ด้วยที่ว่า เคยทำการ์ดจอแต่ละตัวแล้วเนี่ยมันลองแล้วมันผ่านหมดนะครับ ด้วยที่ว่ามัน2080หรือ2070อะไรก็ตามเนี่ยแค่ซีรีส์พันเนี่ยมันก็โอเคแล้ว อันนี้ผมจะให้ลองดูมันผิดปกติอะไรยังไงนะเห็นภาพไหมครับ จะเห็นช่วงรอยตัดของขอบนะฮะเห็นไหมฮะ สมมุติว่าผมเห็นรถคันนี้ใช่ไหม เดี๋ยวมา เดินเข้าเดินออกนะครับ ผมขยับภาพเนี่ยเห็นไหมฮะจะเห็นว่าภาพเนี่ยมันถูกแบ่งครึ่ง นะครับ มันเป็นอาการเหมือน PCI X วิ่ง PCI X 16 เนี่ยวิ่งไม่เต็มที่นะฮะ สมมติว่าเราวิ่งไปที่มุมตึก เราวิ่งไปที่มุมตึก ที่มันมีขอบนะฮะที่มันมีขอบ ภาพมันจะ เดี๋ยวเราขอดูนิดนึงมุมไหนดีเอามุมนี้มุมนี้นะครับมุมนี้มุมนี้ คือภาพ มุมภาพมันจะตามไม่ทันนะครับ ผมหามุมอ่ะ นี่มุมเสาสังเกตมุมเสากับ มุมเสากับไอ้ตัวนี้นะนี่เห็นไหม เห็นไหมเสาจะเป็นเหมือนว่าเป็นรอยขาดหลังคานู้นก็ได้นะฮะรอยขาด เหมือน frame rate มันตามไม่ทันนะครับทั้งที่ frame rate มันก็ปกตินะ test แล้ว ซึ่งปัญหานี้ผมยังหาคำตอบไม่ได้ครับสำหรับการตัวนี้เห็นไหมครับเรียกว่า ถ้ามุมนี้จะเห็นเลยฮะว่ามันแบ่งครึ่ง โอ้ นะฮะเห็นท้องฟ้าไหมว่ามันขาดครึ่งแล้วมันจะเป็นแค่ช่วงเดียวเห็นไหมช่วงที่ เห็นช่วงเมฆนะฮะเห็นช่วงเมฆไหมครับ เห็นช่วงเมฆ มันขาดครึ่งฮะ จริงแล้วข้างล่างก็เป็นนะ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังจะหาคำตอบอยู่ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ ถ้าใครที่พอทราบหรือ มีปัญหาเนี่ย แบบนี้เลยนะครับแล้วแก้ได้เนี่ยแนะนำผมนิดนึง ซึ่งผมได้ทำการ ลองกับเกมอื่นแล้วอ่ะมันได้หมดอ่ะแต่เป็นอยู่เกมนี้เกมเดียวก็เลยว่ายังไม่รู้เลยว่าจะ ทำยังไงดี โดดลงน้ำไปเลยดีไหมเนี่ย เห็นไหมภาพมันจะตัดเป็น frame rate มันตัด เดี๋ยวผมจะวิ่งไปดูที่ต้นไม้นิดนึงว่ามันภาพมันโอเคไหมก็ มันหมุนภาพมันหมุนเหมือนหมุนไม่ทันนะครับก็เลย เห็นไหมเห็นต้นไม้ใช่ไหมว่าขาดครึ่งเห็นไหมฮะ โอเคนะครับก็เอามาแชร์ปัญหานี้ให้ดู กันว่ามันเป็นอะไรก็เดี๋ยวถ้าผมเจอแล้วมันแก้ได้นะครับผมก็จะเอามาฝากกันนะฮะไอ้ปัญหาแบบนี้ ดูที่ต้นไม้นะครับว่าหันแล้วมันไม่ตรง มันโดนตัดครึ่ง นะเห็นหญ้านะฮะมันไปไม่ได้เห็นไหมฮะเห็นพื้นหญ้าใช่ไหมครับมันไปไม่ได้เลยเห็นไหม คือมันไม่ smooth เห็นไหมถ้านี่ผมหันเบาๆนะ หันเบาๆภาพตามไม่ทันเห็นไหมครับ เห็นไหม ภาพตัดครึ่ง โอเค ก็ นะครับ ก็ถือว่า มา test ให้ดู นะครับ ก็ออกจาก แมทเลย โอเคนะครับ ก็ถ้ามันแก้หายหรือยังไงนะครับ อาจจะมี EP ต่อไปนะครับ EP นี้ก็เป็น EP test นี้ก่อนแล้วกัน นะครับ แล้วเจอกันนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับคนที่ชมคลิปนะครับ ผมก็ไม่ได้ขอบคุณ ทุกท่านมานานแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับผม แล้วเจอกันนะครับ EP ต่อไป